กรมโรงงานอุตสาหกรรมให้เจ้าหน้าที่บริษัทรับเหมารับกำจัดกากสารเคมีโรงงานวินโพรเสสที่ระยองเริ่มเข้าไปดำเนินการขนย้ายยืนยันว่าจะสามารถทำเป็นไปได้ตามแผนขอเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประเมินสถานการณ์ทุกระยะมีความกังวลว่ากองอลูมิเนียมดรอสยังคงมีความร้อนอยู่ครับ ความคืบหน้าสำหรับกรณีไฟไหม้โรงงานวินโพรเสสที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับวันนี้เริ่มมีการขนกากอลูมิเนียมดรอส เจ็ดพัน ตันที่อยู่ในโกดังสามและกากตะกอนสารกัดแก้วอีกสี่ร้อยตันที่อยู่ด้านข้างโกดังสองนะครับ โดยเจ้าหน้าที่จากบริษัทรับกำจัดกากสารเคมีแปดคนมาพร้อมกับรถบรรทุกขนาดบรรทุกสิบสามตันสามคันพร้อมด้วยอุปกรณ์ถุงบิ๊กแบ็กและผ้าใบสำหรับคลุมรถทำการขนย้ายกากอลูมิเนียมดรอสไปกำจัดที่โรงงานในจังหวัดชลบุรีระยะทางจากที่นี่ประมาณเก้าสิบกิโลเมตรนะครับ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองได้นำรถแบ็คโฮสนับสนุนตักกองอลูมิเนียมดรอสใส่รถบรรทุกของบริษัทรับเหมา ขณะที่การขนกากตะกอนสารกัดแก้วที่อยู่ข้างบริเวณโกดังสองเจ้าหน้าที่ก็ได้ให้อีกบริษัทใช้รถแบ็คโฮยกถุงบิ๊กแบ็กใส่รถพ่วง แล้วก็นำผ้าใบคลุมให้มิดชิดนำไปกำจัดที่โรงปูนที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ ทางด้านของคุณโกเมนผิวพุ่มครับผู้ช่วยอุตสาหกรรมจังหวัดระยองบอกว่า เบื้องต้นจะเริ่มเคลียร์ถุงบิ๊กแบ็กที่บรรจุอลูมิเนียมดรอสที่ไฟไม่ไหม้เป็นอันดับแรกก่อนที่จะให้รถแบ็คโฮตักกองอลูมิเนียมดรอสใส่รถบรรทุกซึ่งนั่นต้องดูหน้างานอีกครั้งว่าจะตักอะไรก่อนแต่ก็กำชับให้มีความระมัดระวังเพราะว่ากองอลูมิเนียมดรอสที่ถูกไฟไหม้กองสูงถึงหลังคาก็เกรงว่าอาจจะมีความร้อนอยู่ใต้กองขอให้เจ้าหน้าที่ประเมินการทำงานทุกระยะแล้วก็ระมัดระวังโครงสร้างหลังคาด้วยเพราะก็มีความเสี่ยงที่จะถล่มลงมาเช่นเดียวกัน โดยรถล็อตแรกครับที่ขนกากอลูมิเนียมดรอสออกมาจากโรงงานมุ่งหน้าไปที่ชลบุรีสามคันคันละสิบสี่ตันส่วนรถขนกากสารกัดแก้วไปโรงปูนที่แก่งคอยก็ใช้รถพ่วงขนไปสามสิบถุงบิ๊กแบ็กน้ำหนักรวมประมาณยี่สิบตันนะครับ